สวัสดีครับ พี่น้องพ้อกับอ้ายแสนเกษตรบ้านนา ชาแนล คือเก่าครับพี่น้อง เอามาเลาะเบิ่งมันสำปะหลัง คือเก่าพี่น้องพามาเบิ่งมันสำปะหลังคือเก่า มันสำปะหลัง แปลงนี้ก็เป็นสายพันธุ์พวงเพชรพี่น้อง หาไร่พี่น้องแปลงนี้หาไร่ สายพันธุ์ พวงเพชร ก็อยู่ที่อายุก็อยู่ที่ สองเดือนเนาะพี่น้องเนาะ สิเข้าสองเดือนนี่แหละนี่ สิเข้าสองเดือน มาเบิ่ง พวงเพชรพี่น้อง เกิดแน่บ่เกิดแน่ มองยอดเกิดก็พามาเบิ่งยอด นี่ก็หน่องามอยู่ เนาะ สายพันธุ์ พวงเพชร หน่องามอยู่พี่น้องนี่กันเกิดสอง สองต้นใหญ่อยู่ ต้นนี้ตายบ่เกิดพี่น้อง หน้าแล้งก็สามก็สามบ่ได้เนาะมัน นี่ตาย เอายอดอ่อนปลูก ส่วนมากก็สิบ่ขึ้นดอกพี่น้องเนาะ สารอาหารบ่หลายเนาะส่วนมากตรงเป็น ต้นต้นเงากกๆมันเนาะ ตายหลายอยู่พี่น้องนะ เป็นน้ำพันธุ์มันพันธุ์มันก็บ่ค่อยมีมันเป็นมันอ่อนโพด นี่ล่ะเลยมาเลาะเบิ่งหม้องใดมันว่างมันหยังเลยพี่น้องมาเกิด สามบ่ทันกันดอกเนาะนี่ แต่ก็บ่ ก็บ่ห่างกันปานใดดอกก็พอใช้ได้อยู่ดอก พวงเพชร ต้นเกิดต้นบ่ อันนี้เป็นเกิดเป็นลำมันนั่น อันนี้มันเป็นนั่น มันที่มันนั่นนั่นเนาะพี่น้องลำมันเนาะบ่ได้หอบลำมันดอกคือเฮาไถปั่น เลยก็เลยเปิดส่วนนี้ส่วนเกิน <laughs> ในโลกพิมพ์ สายพันธุ์พวงเพชรพี่น้องแปลงนี้ สองเดือนนะครับเนาะ อายุสองเดือนก็ ก็ถือว่า เกิดก็ถือว่า แบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่พี่น้อง เนาะเกิด ก็มีบ่เกิดแน่ เล็กน้อย ก็นั่นอยู่ สองเดือนแปลงนี้เป็นพวงเพชร ครับ ช่วงนี้หนาแล้งก็หญ้าก็บ่มีดอกพี่น้อง ฝนตกมากก็จังสิได้มาไถเบิกออก เบิกใส่ปุ๋ยเนาะ ช่วงฝนตกมา ซะก่อน นี่ แปลงนี้ก็ห้องพื้นอยู่พี่น้องก็ห้องพื้นไป บ่ได้ห้องพื้นหลายดอกแสนห้องพื้นสักสองถุง หาอะไร แต่ช่วงเบิกออก ก็สิเร่งต้นก่อนเนาะ ฝนตกมากพุ่นละ จังสิได้เบิกออกใส่ปุ๋ยพี่น้องช่วงนั้นก็สิ ใส่ประมาณไร่ละถุงพุ่นละช่วง ฝนตกมากก่อนเนาะพี่น้อง พา พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งก่อน นี่ พวงเพชรเนาะแปลง พาเบิ่งทีละแปลงทีละแปลงไปพี่น้อง แปลงน้อยแปลงใหญ่ อันนี้ก็สองเดือน นะครับเนาะ เราเบิ่งแปลงใหญ่พอกูแล้วก็มาเบิ่งแปลงน้อย ต้องปลูกสลับกันไปเนาะ นี่ เขาก็ยังได้มีมันหลายชุดพี่น้อง เฮ็ดไว้หลายชุด ปลูกสลับกันไป พามาเบิ่งมันสำปะหลังไซพันธุ์พวงเพชรสองเดือนพี่น้องเอาไว้ซ้ำนี้เนาะคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแปลงนี้ หาอะไรพี่น้องเอา ฝากพี่น้องซ้ำนี้ครับคลิปนี้ครับพอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาอัปเดตความเจริญเติบโตให้เบิ่ง เรื่อยๆนะครับพี่น้องลาพี่และน้องทุกคนครับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ